ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับวันนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องวันพุธที่ 25 ธันวาคม 67 ลาวพัฒนาออก 449 989 ครับเลขล่างก็ออก 99เนาะพี่น้องเนาะ ครับ มีแต่เก่ากับเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เป่าหนาเป่ากลาง นะครับ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมากะ เขาจะเลขวิ่งนะพี่น้อง ครับวันพุธที่ 25 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 พี่น้อง มา 8 นะพี่น้องเนาะแต่ว่า 2 3 4 นี่บ่มาเนี่ยพี่น้อง ครับ เขาจะเลขวิ่งนะพี่น้องเนาะ ครับออก 8 9 8 2 8 3 8 4เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับประเตรียมผ้ามาติดตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 27วันนะพี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด ครับ3กับ4พี่น้อง ครับชุดวินเพิ่นได้พี่น้องเด้อ ครับ7 8 9 2 3 4พี่น้อง ครับนี่คือชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ37 38 39 47 48 49นะครับ37 38 39 47 48 49 ครับเน้นสี่หางพี่น้อง ครับส่วนตัวกันได้พี่น้องเด้อ กันพี่น้อง ครับ <coughs> 28 29พี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ มักสอบตัวใดก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ พี่น้องแคปหน้าจอได้ครับเด้อ ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 27 ธันวาคม 2567 ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 3 กับ 4 ครับชุดวิ่งเพิ่นกับ2 3 4 7 8 9เนาะพี่น้อง ครับจับคู่ 3 7 3 8 3 9 4 7 4 8 4 9 เน้น 38 39 48 49ครับกัน 28 29เนาะพี่น้องเนาะ คือโปรแกรมว่านะพี่น้องมักชอบตัวใดเฮาก็จะลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ข้าพเจ้าขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกันเอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุกๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พอเตรียมน้ำแดงเนาะครับเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอเตรียมก็มีแค่นี้พี่น้อง เอาสุกๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม